ถนนหรือขนม ในการจ้างก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กของหน่วยงานของราชการส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่ง สัญญาจ้างกำหนดความหนาของถนนไว้ 15 เซนติเมตร แต่ผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้างให้มีความหนาเพียง 10 ถึง 13 เซนติเมตร ซึ่งไม่เป็นไปตามสัญญาจ้าง ผู้รับจ้างจึงแก้ไขโดยใช้คอนกรีตเททับหน้าถนนเดิมให้มีความหนาเพิ่มขึ้น ซึ่งไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการประกอบสัญญาจ้าง ที่กำหนดให้เทคอนกรีตในครั้งเดียวและเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อความมั่นคง แข็งแรง และความคงทนของถนน งานนี้นอกจากจะไม่สามารถตรวจรับงานจ้างได้แล้ว การที่ผู้ว่าจ้างเบิกจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้าง ยังทำให้ทางราชการได้รับความเสียหายเป็นจำนวนเงินหลายล้านบาท สตง.ขอบอกว่าทำถนนนะ ไม่ใช่ขนมชั้น แหม ทำไปได้
สตง. สตง. ขอบอก สตง. ขอบอก สตง. ขอบอก